สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ วันนี้เมธพาไปจะพาไปไขข้อข้องใจ ทำไมเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดแล้วเปลี่ยน โอลิงหัวฉีดแล้วทำไมควันยังขาวอยู่นะครับ บ่อยครั้งที่จะต้องเจอคำถามนี้คำตอบที่ได้คือใช้ไปสักพักนะฮะเดี๋ยวก็หายเองนะฮะใช้ไปสักสองอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวก็หายนะครับ กระทืบคันเร่งแรงๆนะฮะเดี๋ยวก็หายนะเอาน้ำฉีดเข้าไปในท่อไอเสียเดี๋ยวก็หายนะครับ หรือไม่งั้นก็ไปวิ่งอัดบนทางด่วนสักรอบสองรอบเดี๋ยวก็หายนะครับ ทุกคำถามทุกคำตอบนะครับ ผมจะมาบอกนะครับว่าทำไมมันถึงควันขาวนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อาการยอดฮิตของรถรุ่นใหม่ที่เป็นคอมเรลนะครับ ซึ่ง ประมาณว่าหัวฉีดเนี่ย มันอยู่ในห้องเผาไหม้ขาขาข้างหนึ่งมันอยู่ในห้องเผาไหม้เอาง่ายๆนะคือมันจิ้มจิ้ม ไม่ใช่ขาสิต้องเป็นหัวหัวมันจิ้มอยู่ในห้องเผาไหม้นะแล้วมันก็ทำการฉีดปล่อยน้ำมันออกมานะครับ ซึ่งถ้าแหวนรองหัวฉีด มันรั่วหรือมันสึกนะครับก็เปรียบเสมือน วาล์วเรารั่วเอาง่ายๆนะฮะวาล์วของเครื่องยนต์เรารั่วพอวาล์วเครื่องยนต์เรารั่วมันก็จะส่งผลกระทบกับ อุปกรณ์ข้างเคียงต่างๆอย่าลืมนะครับว่าพอวาล์วรั่วเนี่ย หมายถึงหัวบ่าวาล์วหัวฉีดเนี่ยมันรั่วนะก็ผมเปรียบเสมือนว่าวาล์วมันรั่วนะครับ กำลังอัดมันก็จะด้อยประสิทธิภาพลงนะครับมันอัดไม่เต็มที่นะครับ ตอนที่มันอัด อัดหมายถึงลูกสูบขึ้นไปข้างบนมัน มันจุดระเบิดแล้วมันอัดนะครับ เครื่องดีเซลเนี่ยเวลามันอัดเนี่ยมันจะมี ควันควันดำใช่ไหมมันไม่เหมือนเบนซินนะเบนซินบางบางบางคันก็ควันดำเหมือนกันนะถ้าน้ำมันมันท่วมหนักๆก็ควันดำแต่ว่าควันดำของดีเซลเนี่ยมันจะมีเขม่าเยอะกว่าเบนซินนะครับมันก็จะถูกอัดเข้ามาที่ ตัว ของบ่ารองหัวฉีดนะครับมันก็จะพ่นขึ้นมานะครับ เมื่อมันพ่นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ ดันตัว โอลิงนะโอลิงให้มันฉีกให้มันขาดไปนะครับหรือว่าตอนที่ใส่ลงไปที่ผมเจอบ่อยๆก็คือโอลิงขาดนะพอโอลิงขาดปุ๊บน้ำมันเครื่องมันก็ไปกองอยู่ที่ ตัว ตัวปลอกของหัวฉีดนะครับพอ แหวนหัวฉีดถ้าไม่มีการทำให้มันแนบสนิทกับตัวบ่าหัวฉีดแล้วก็ตัวหัวฉีด มันก็จะมีการรั่วของกำลังอัดของเครื่องยนต์นะรั่วดันขึ้นมานะครับประกอบกับตอนที่ใส่ลงไปเนี่ยโอลิงอาจจะขาดนะส่วนมากที่เจอนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะมี สี่ถึงห้า คันนะรวมอยู่ในคลิปเดียวนะครับผมก็จะทยอยเอามาว่ามันเป็นอาการที่ เอ่อเหมือนกับเป็นโรคประจำตัวของเขานะครับซึ่งดูง่ายๆฮะผมพยายาม ซูมเต็มที่ฮะมือถือมันได้แค่นี้นะฮะก็คือซูมดูว่าข้างในเนี่ยเวลามัน มันถูกอัดขึ้นมาเนี่ยมันจะเอาพาเขม่าขึ้นมาด้วยนะครับมันก็จะไป ติดตามผนังของหัวฉีดนะตามผนังของเสื้อ บ่าหัวฉีดอ่าต้องพูดอย่างนี้สินะอัน ภาพเมื่อกี้เป็นของ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นเอ่อ Fortuner อีกคันหนึ่งแล้วนะจะมี Vigo และ Fortuner สลับสับเปลี่ยนกันดูดูจริงๆมันจะมีหลายๆคันนะผมจะรวบรวมอาการของเขามาเป็นเรื่องเดียว มาเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อกำลังอัดของเขารั่วเนี่ยเขาก็จะดันขึ้นมานะครับเขาจะพาเขม่าต่างๆขึ้นมาอัดลงที่ฝาครอบวาล์ว ตอนที่อัดขึ้นมาเนี่ย เวลาเครื่องยนต์มันมีดูดอัดระเบิดคายใช่ไหมครับพอตอนที่มันอัดคือมันระเบิดนะ ตอนที่มันดูดมันจะต้องดูดเอาอากาศแล้วก็ ดูดเอา น้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามามิกเข้ามารวมกันนะครับแล้วก็มีการอัด ของลูกสูบขึ้นไปก็จะมีการ ระเบิดตอนมันคายมันก็จะคายออกถ้อยเสียนะเหมือนมันกินแล้วมันก็ต้องขี้ออกไปนะครับ เมื่อมันกินแล้วมันขี้ออกไปนะตอนที่มันอัดขึ้นมาเนี่ย กำลังอัด มันรั่วก็แหวนรองหัวฉีดมันรั่วนะมันก็จะถูกดันขึ้นมาที่ฝาครอบวาล์วนะครับสังเกตดูง่ายๆนะครับฝั่งเพลาเราลิ้นทั้งสองข้างจะมีเขม่า เกอะกรังเกาะติดแน่นนะครับซึ่ง เมื่อเราใช้ไปนานๆเนี่ย มันก็จะเกิดผลเสียเพราะว่าเขม่าตัวนี้มันก็จะย้อนลงไปที่ ห้องน้ำมันหล่อเย็นเอ้ยห้องน้ำมันหล่อลื่นโทษทีนะฮะห้องน้ำมันหล่อลื่นก็คือน้ำมันเครื่องเรามันก็จะไปตันฝักบัวเห็นไหมครับผลกระทบมันเป็นลูกโซ่ตามมานะครับฉะนั้น ถ้าดูคลิปของผมไปเรื่อยๆเนี่ยจากคนที่ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยจากคนที่ทำไม่เป็นเนี่ย ถ้าดูและวิเคราะห์ตามผม จะทำเป็นทุกคนเลยนะฮะ จะทำเป็นทุกคนเลยผมย้ำอีกทีเลยจะ ทำเป็นทุกคนนะครับ แล้วเทคนิคต่างๆผมจะพยายามสอดแทรกเข้ามารวมทั้งเล่าประสบการณ์ของผมอัดเข้าไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็วิงวอนนะครับช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพราะว่ายังมียอดของการกด Subscribe นี่มันยังไม่พอนะฮะไม่พอที่จะ ทำให้ผมเนี่ย ได้มีอุปกรณ์ใหม่ๆเข้ามาทำนะครับ ฉะนั้น มันเป็นผลดีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับยังไงก็ช่วยกรุณานิดหนึ่งนะครับแล้วท่านก็จะได้ดูคอนเทนต์ต่างๆอีกเยอะนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับมันยังมีอีกเยอะเลยในการ ลงทะเบียนหัวฉีดนี่ก็ยังไม่ได้ทำให้ดูนะแล้วก็ในการทำในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวประกอบของปั๊มหัวฉีดนะแล้วก็ตัวของหัวฉีดเนี่ยยังอีกเยอะเลยนะ เอาเรื่องเดียวก่อนให้มันจบก่อนนะก็คือแหวนรองหัวฉีดเพราะหลายท่านเลยที่เปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนมาจากที่อื่นนะอันนี้ผมไม่ขอ เอ่ยชื่อนะฮะว่าจากร้านไหนนะส่วนมากเปลี่ยนมาก็คือบ่าหัวฉีดเนี่ยผมคิดว่าคง คงไม่ได้ทำอะไรนะคงอาจจะทำความสะอาด เล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าบ่าหัวฉีดมันสำคัญมากนะมันละเอียดมากนะคือมันจะต้องใสสะอาดเรียบนะไม่มีสิวไม่มีฝ้าไม่มีกระไม่มีกากเกลื่อนนะ นะเพราะว่าถ้ามีกากเกลื่อนก็ต้องใช้ซีมาโลชั่นนะหรือไม่ก็ ทุบกระเทียม ใส่ตำด้วยพริกเข้าไปนะมันก็จะ แสบร้อนๆนะฮะยังไง เวลาเปลี่ยนตัวแหวนรองหัวฉีดเนี่ย ส่วนมากที่เจอนะก็ปัญหาแบบนี้ทั้งนั้นเลยรื้อขึ้นมาโอลิงขาดอันดับแรกเลยนะโอลิงจะขาดก่อนนะ โอลิงขาดน้ำมันเครื่องก็จะไปกองรวมกันที่ปอกของหัวฉีดนะครับถ้า บ่าหัวฉีดรั่วน้ำมันเครื่องก็ลงไปข้างล่างนะควันก็ขาวตามมานะนี่คือสูตรสำเร็จของเขามันเป็นโรคประจำตัวของเขานะฉะนั้น ขั้นตอนในการทำเนี่ยผมก็จะอธิบายว่ามันต้องทำยังไงนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมและคนที่ใช้ไม่ว่าจะเป็น โตโยต้า นิสสัน มิตซูนะครับพวกนี้มีแหวนรองบ่าหัวฉีดทั้งนั้นเลยนะมีทุกคันมีทุกยี่ห้อนะฮะอยู่ที่ว่ารุ่นไหนเนี่ยเขาจะเป็นอา อาการที่มันออกมากกว่ากันนะครับ ในส่วนของ รถที่เข้ามาทำนะส่วนมากนะส่วนมากเลยนะจะจะจุดบอดตรงนี้นะครับ ถามคำถามอีกคำถามหนึ่งว่าทำไมผมถึง ผมถึงจี้ว่าแหวนรองหัวฉีดนี่สำคัญขนาดไหนนะครับเพราะว่าถ้าแหวนรองหัวฉีด มันเสียหายเนี่ยมันเป็นประตูแรกที่จะทำให้ หัวฉีดเรานะครับพังพังก่อนเลยนะครับเพราะว่าหัวฉีดเนี่ยจะ มีความร้อนสะสมมากขึ้นเพราะว่ามีน้ำมันเครื่อง เล็ดลอดเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับ ในห้องเผาไหม้เนี่ยเขาไม่ต้องการน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้ามีน้ำมันเครื่องเข้าไปนะฮะเยอะๆเนี่ยมันก็จะเกิด overrun นะครับถ้าเกิด overrun เนี่ยยิ่งหนักขึ้นไปอีกนะหลายเท่าเลยนะครับแต่ว่าถ้า ให้มันรั่ว ในปริมาณที่น้อยๆเหมือนน้ำซึมบ่อทรายเนี่ยมันก็จะทำให้หัวฉีดเราบวมขึ้นนะฮะหัวฉีดบวมพอหัวฉีดบวมเพราะว่ามันถูกเขม่าที่ไปอุดตันตามรูหัวฉีดนะรูหัวฉีดมันเดิมๆเนี่ยมันหกรูนะมันถูกอุดตันไปเหลือสักสามรูหรือว่าเหลือสักสองรูเนี่ยมันก็จะฉีดไม่ออกเรานึกสภาพถึงตอนเราบีบท่อน้ำนะบีบท่อน้ำหรือบีบสายยางเห็นไหมครับท่อน้ำหรือสายยางมันก็จะบวมขึ้นมา มันเตรียมตัวที่จะแตกนะครับผม ขั้นตอนในการประกอบเนี่ยเราต้อง